I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แกลลี่ลินเกอร์นะครับยกย่องโมฮาเหม็ดซาลาห์ว่ามีฟอร์มการเล่นระดับโลกในเกมที่ลิเวอร์พูลถล่มเอเวอร์ตัน สี่หนึ่ง แกลลี่ลินเกอร์พิธีกรและนักวิจารณ์ชื่อดังทางช่อง Sky Sport ถือเป็นบุคคลแรกที่ออกมาสดุดีฟอร์มการเล่นของโมซาลาห์ในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกอัดเอเวอร์ตัน สี่หนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับว่ากองหน้ารายนี้กำลังอยู่ในฟอร์มการเล่นระดับโลกอย่างแท้จริงเขามีความมั่นใจทุกครั้งในจังหวะสับไกยิงและความมั่นใจว่าลูกยิงที่ออกจากเท้าของเขานั้นจะต้องเป็นประตูอย่างแน่นอนและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ โดยแกรี่ลินเกอร์ก็ได้เห็นฟอร์มการเล่นของโมซาลาห์แบบเต็มตาอีกครั้งในเกมการถ่ายทอดสดที่ตัวของเขานั้นได้ทำหน้าที่ผู้สันทัดกรณีในสตูดิโอการถ่ายทอดสดในเกมในนัดนี้โดยในเกมนัดนี้โมซาลาห์ยิงได้ถึงสองประตูในนาทีที่ สิบเก้า และนาทีที่ หกสิบสี่ ของเกมการแข่งขันนะครับ โดยลูกยิงแต่ละลูกนั้นก็มาจากการลากบอลเข้าไปล่อเป้ากับผู้รักษาประตูและยิงประตูเข้าไปอย่างเหนือชั้นชนิดที่ทางจอร์แดนพิกฟอร์ดหมดสิทธิ์เซฟประตูช่วยทีมได้ทั้งสองลูกและด้วยฟอร์มการเล่นระดับนี้ทำให้ณตอนนี้โมซาลาห์ขึ้นนำดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกแบบเดียวๆอยู่ที่ สิบสาม ประตูและนำหน้าเจมี่วาร์ดี้ดาวซัลโวอันดับที่สองถึงสี่ประตูด้วยกันนะครับ โดยหลังจากจบเกมการแข่งขันในนัดนี้แกรี่ลีนิเกอร์ก็ได้โพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาโดยที่มียอดผู้ติดตามถึง แปดจุดสอง ล้านคนว่าเขาเก่งมากมายเลยในเกมนัดนี้และมันเป็นฟอร์มการเล่นระดับโลก โดยหลังจากทวิตเตอร์นี้โพสต์ออกไปแล้วไม่นานนะครับก็มีแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลจำนวนมากเข้ามาทวิตเตอร์ข้อความในเชิงเห็นด้วยกับความคิดของแกรี่ลีนิเกอร์และบอกว่าในเวลานี้ไม่มีใครอีกแล้วนะครับในโลกใบนี้ที่จะเก่งไปกว่าโมซาลาห์อีกแล้ว และโมซาลาห์คือกองหน้าที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาอย่างไม่ต้องสงสัยทั้งนี้แกรี่ลินิเกอร์ยังพูดถึงฟอร์มการเล่นของดิโก้โจต้าว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดุดันไม่แพ้โมซาลาห์เลยนะครับหลังจากที่เกมนี้โจต้าทำได้หนึ่งประตู และยังถือได้ว่าเป็นการยิงได้สามประตูในช่วงสองเกมที่ผ่านมาและเชื่อได้ว่าอันดับดาวซัลโวของทีมลิเวอร์พูลนั้นการนี้จะเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างโมซาลาห์กับดิโก้โจต้าอย่างแน่นอนนะครับโจต้าเป็นนักเตะที่พัฒนาการได้เร็วมากคนหนึ่งตอนนี้เขาก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมลิเวอร์พูลแบบเต็มตัวแล้วโดยเฉพาะการสับการยิงประตูปิดท้ายแบบแสกหน้าจอร์แดนพิกฟอร์ดนั้นถือได้ว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากเพราะมีแค่ตำแหน่งนั้นเท่านั้นที่จะเป็นประตูได้ เพราะตำแหน่งอื่นๆนั้นถูกทางพิกฟอร์ดปิดทางบอลเอาไว้หมดแล้วและโจต้าก็ยิงได้อย่างหมดจดงดงามจริงๆดังนั้นผมจึงเชื่อได้ว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสูงมากถ้าหากยังยิงประตูถล่มทลายใส่คู่แข่งมากมายแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะเมื่อทีมยิงประตูคู่แข่งได้มากแน่นอนว่าจะเป็นการปิดประตูพ่ายแพ้ไปในตัว ดังนั้นผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะขับเคี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ถึงช่วงท้ายของฤดูกาลได้อย่างแน่นอนนะครับ นิวคาสเซิลมาแรงพร้อมกระชากตัวนาธาเนียลฟิลิปเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคม สโมสรนิวคาสเซิลนะครับทีมเศรษฐีใหม่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะลิเวอร์พูลอีกครั้งโดยนักเตะรายล่าสุดที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเวลานี้นั่นก็คือนัทฟิลิปกองหลังตัวสำรองที่ไม่มีอนาคตกับลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วไปร่วมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้แม้ว่าตัวของนัทฟิลิปนั้นเพิ่งจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมลิเวอร์พูลเมื่อไม่นานมานี้ก็ตามนะครับโดยตามรายงานจาก เดอะ เทเลกราฟ ระบุว่าเอ็ดดี้ฮาวกุนซือคนใหม่ของนิวคาสเซิลเตรียมที่จะเสริมทัพครั้งใหญ่ให้กับทีมหลังได้รับการอนุมัติเงินก้อนโตจากเจ้าของสโมสรรายใหม่ในการเสริมทัพในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้โดยนักเตะรายแรกที่เอ็ดดี้ฮาวต้องการมาร่วมทีมนั้นนั่นก็คือนักเตะในตำแหน่งกองหลังที่ตอนนี้ถือได้ว่านิวคาสเซิลหนึ่งในทีมที่เสียประตูมากที่สุดในลีกรองจากนอริชซิตี้และการดึงตัวนัทฟิลิปเข้ามาร่วมทีมนั้นจะช่วยให้ทางนิวคาสเซิลเสียประตูลดน้อยลงโดยมีการคาดการณ์กันว่านิวคาสเซิลพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนัทฟิลิปเข้ามาที่สโมสรลิเวอร์พูลในทันทีเมื่อตลาด มกราคมเปิดทำการโดยทางลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวกองหลังในนี้เอาไว้ที่ประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์แต่ถึงนั้นทางนิวคาสเซิลก็จำเป็นที่จะต้องแย่งชิงตัวกองหลังตัวสำรองรายนี้แข่งกับทั้งลีดยูไนเต็ดไบรตันและเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับโดยการมาถึงของอิบราฮิมาโกนาเต้ทำให้ในตอนนี้นัทฟิลิปกองหลังในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ก็ตกเป็นตัวเลือกอันดับที่ ห้า ของทีมในทันทีซึ่งรองจากเวอร์กิล ฟานไดค์โจเอลมาติปและโจโกเมสและดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะเป็นเรื่องที่ยากมากที่ตัวเขาจะได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามทั้งในพรีเมียร์ลีกและเกมฟุตบอลถ้วยรายการต่างๆดังนั้นการย้ายทีมจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับตัวของนัทฟิลิปที่จะได้กลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งและนิวคาสเซิลที่กำลังสร้างทีมใหม่อยู่นั้นอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่จะทำให้นัทฟิลิปกลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้งและเรื่องนี้นะฮะทางเจอร์เก้นคล็อปก็เห็นด้วยถ้าหากนัทฟิลิปจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลและเลือกเส้นทางเดินใหม่ที่ดีกว่าดีกว่าที่อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปแล้วไม่ได้ลงเล่นนะครับ ขอแค่ยื่นซื้อซื้อปูดซากาเลียมีใจอยากจอยหงแดงที่สุด เดนิสซากาเลียครับกองกลางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ของโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคสนใจกับทางเลือกในการย้ายมาเล่นให้กับหงแดงลิเวอร์พูลมากกว่าการไปเล่นให้กับไบเยิร์นมิวนิกหรือยูเวนตุสเอลนาซิองนาวนะครับรายงานว่าซากาเลียในวัย ยี่สิบห้า ปีเป็นหนึ่งในนักเตะที่กลับปักพร้อมที่จะขายออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้หลังจากสัญญาของเจ้าตัวจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปีหน้ากับสโมสรนะครับยังไม่มีความคืบหน้าที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่โดยเจ้าตัวได้แจ้งว่าต้องการหาความท้าทายใหม่ๆโดยซากาเลียนั้นเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลมานานแล้ว ในฐานะตัวแทนของจินี่ วานเนดุมที่ย้ายออกไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาอีกด้วย อย่างไรก็ตามก็มียูเวนตุสโรม่าบาเยิร์นมิวนิกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รวมถึงบาร์เซโลนาเองก็ให้ความสนใจนักเตะกองกลางรายนี้อยู่เหมือนกัน แต่แหล่งข่าวใกล้ชิดระบุว่าตัวของเดนิส ซากาเลียนั้นมองลู่ทางสู่การย้ายทีมมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลในถิ่นแอนฟิลด์ให้กับเจอร์เก้นคล็อปมากที่สุดนะครับ เนื่องจากชื่นชอบเจอร์เก้นคล็อปและชื่นชอบลิเวอร์พูลเป็นพิเศษ และก็หากมีข้อเสนอเข้ามาเขาก็จะย้ายไปสู่ลิเวอร์พูลทันที โดยสำหรับค่าตัวของซากาเลียถูกประเมินเอาไว้ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโรสำหรับเวลานี้ แต่หากลิเวอร์พูลยื่นซื้อในเดือนมกราคมนี้จริง ก็เชื่อว่าค่าตัวนักเตะจะเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ เนื่องจากเจ้าตัวเหลือสัญญากับโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคแค่จบฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับ เหลือแค่เราไปยื่นซื้อเท่านั้นเองนะฮะ เพราะนักเตะมีใจอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปในตลาดเดือนมกราคมนะครับ เนื่องจากว่าต้องการหาตัวแทนจินี่ ไวเนดุมนะครับสำหรับเดนิส ซากาเลียตำแหน่งกองกลางนะฮะ เข้าได้สมบูรณ์แบบแน่นอน ปีเตอร์เคาเชียร์หงแดงซิลเบลลิงแฮม ปีเตอร์เคานะครับอดีตกองหน้าหุ่นเสาโทรเลขของลิเวอร์พูลเชียร์ให้ทีมเก่าของตัวเองเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งของทีมชาติอังกฤษมาร่วมทีมให้ได้เพราะเชื่อว่าจะเข้าระบบทีมหงแดงได้อย่างสมบูรณ์แบบ กองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษนะครับและของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีรายนี้กำลังถูกจับตามองในฐานะแข้งดาวรุ่งที่เนื้อหอมที่สุดในวงการฟุตบอลในยุโรปในเวลานี้ทั้งนี้ปีเตอร์เขาเชื่อว่าจูดเบลลิงแฮมจะเป็นการเสริมทัพที่สมบูรณ์แบบของเจอร์เก้นคล็อปในช่วงสัปดาห์หน้าซึ่งน่าสนใจอย่างยิ่งที่ลิเวอร์พูลรู้สึกว่าพวกเขาเองก็เป็นทีมที่ใหญ่ทีมหนึ่งและคุณก็เป็นไปได้ในการมองหาสิ่งบางสิ่งที่พิเศษในตำแหน่งกองกลางจูดเบลลิงแฮมนะครับจะเข้าระบบทีมของเจอร์เก้นคล็อปได้อย่างสมบูรณ์แบบตราบใดที่เขาไม่ไปสร้างความเสียหายกับการพัฒนาการของเคอร์ติส โจนส์และฮาร์วีย์ เอเลียตซึ่งโชคร้ายที่ยังเจ็บอยู่มันยังไม่มีกองกลางที่ลงตัวมาพักหนึ่งแล้วและตำแหน่งเหล่านั้นก็พร้อมสำหรับการคว้าคนใหม่เข้ามาแต่แน่นอนว่ามันมีนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันพรุ่งนี้ที่ฟาบินโญและแฮนเดอร์สันจะได้ลงเล่น นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่สอง ธันวาคมนะครับมีความสุขกันทั่วหน้านะครับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับถล่มทอฟฟี่ยับไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับล้างแค้นได้สำเร็จ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ